จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาหากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งอย่างสหรัฐอเมริกาในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ระหว่างผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากสองพรรคหลักอย่างคามาลา แฮร์ริสและโดนัลด์ทรัมป์ย่อมส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างแน่นอน และจากการคาดการณ์หากโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ กับแผนนโยบายกีดกันผู้อพยพที่สุดโต่งของเขา อาจมีผลกระทบต่อคนไทยที่ต้องการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาในหลายด้านทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการขอวีซ่าที่อาจมีการเพิ่มข้อกำหนดในการขอวีซ่าที่มากยิ่งขึ้น รวมถึงนโยบายการตรวจคนเข้าเมืองของผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาอย่างประเทศไทย อาจถูกตม.ตรวจสอบเข้มงวดกว่าเดิม สรุปโดยรวมแล้วเราอาจขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาได้ยากขึ้น และอาจมีโอกาสถูกส่งตัวกลับมากขึ้นเมื่อเดินทางถึงสหรัฐอเมริกา หากทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการดำเนินนโยบายของทรัมป์หากเขาชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ ดังนั้นใครที่กำลังจะขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา หากคุณสามารถทำนัดสัมภาษณ์ได้ก่อนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะเป็นการดีทีเดียวค่ะ แต่ถ้าใครมี plan จะขอวีซ่าหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ และหากทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง คุณก็อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปค่ะ เพราะหัวใจหลักในการขอวีซ่านั่นคือการที่คุณสามารถแสดงเจตจำนงได้อย่างชัดเจน ว่าคุณต้องการไปเที่ยวอเมริกาจริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเขียนแนะนำตัวเองในแบบฟอร์ม DS-160 นั่นเอง ซึ่งผู้สมัครขอวีซ่าหลายคนที่ต้องการไปเที่ยวอเมริกาจริงๆ แต่ไม่สามารถอธิบายให้เจ้าหน้าที่กงสุลเชื่อได้ ทำให้ต้องถูกปฏิเสธวีซ่าไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ดังนั้นการรู้วิธีนำเสนอตัวเองใน DS-160 จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าคุณสามารถทำให้เจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์คุณมั่นใจว่าคุณต้องการไปเที่ยวจริงๆ คุณผ่านวีซ่าแน่นอนค่ะ